สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ยายจะพามายำแบบใหม่ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนนะ แต่ได้เห็นที่ยายนะทุกคน มาดูกันค่ะ ก่อนยำยายจะมาเล่าให้ฟังถึงความรู้สึกวันแรกที่ยายได้พินนะ นี่มันก็ผ่านมานานแล้วนะ วันแรกที่ยายได้พินนะเพื่อนๆ ยายเศร้ามาก ถ้าใคร ถ้าใครอยากรู้ไปดูคลิปย้อนหลังของยาย คือตอนทำอ่ะ ยายคิดว่าแค่ทำผ่านกฎใช่ไหม แค่ทำผ่านกฎก็จะเสร็จสิ้นแล้วตรงนั้น แต่เปล่า เขาก็มีเมลมา เขาก็มีเมลมาให้กรอก กรอกรายละเอียดลงพิน ยายก็ทำไม่เป็น ปล่อยไปจนสามอาทิตย์ นั่งเหงาเป็นหมาหงอยอยู่นั่นแหละ ยายอะทำไม่ได้ ทำไม่เป็น ก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายคนก็แนะนำมา ยายเป็นคนปึกเข้าใจยาก ยายก็ยังทำไม่ได้อยู่นั่นน่ะ จนหลานน้อยสงสาร หลานก็เลยเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาเปิดดูวิธีการกรอกพิน เขาก็ทำให้ย่า เด็กป สี่นะทุกคน หลานยายแค่ป สี่นะ เขาก็ทำให้ย่าเสร็จ พอทำเสร็จ เอ้า ต้องกรอกภาษีอีก ก็เศร้าอีก ไม่รู้จะทำยังไง ทุกคนทุกคน เอฟ ซี ทุกคนผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะ อย่างคุณช้างปันสุข คารวะหลังเขาหลังเขาคนบ้านๆ แล้วก็สายล่าสารคาม ต่างช่วยกันแนะนำยาย แต่ยายก็ปึกทำไม่ได้เหมือนเดิม สรุปหลานก็เอา เอาโทรศัพท์อีกเครื่องเหมือนเดิมมาทำให้ ดูไปด้วยทำตามไปด้วย ก็สำเร็จนะทุกคน ยายกรอกแค่ภาษีอเมริกานะ ไม่รู้จะมีอื่นอีกหรือเปล่า ตอนนี้ยายก็กรอกอยู่แค่นั้นนะ หลานยายเก่งมากๆ ต้องยอมรับความฉลาดของเขาอะนะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วพยายามแนะนำยายช่วงนั้นนะ ช่วงนั้นยายเครียดมาก เครียดจนไม่อยาก ไม่อยากจะไปต่อนะทุกคน แต่สรุปแล้วหลานก็แก้ แก้ปัญหาให้ทุกอย่างนะ รวม เอ่อ ที่ ที่ให้ฟัง ให้คำแนะนำแล้วก็ห่วงใยก็มีอีกช่องหนึ่งคือนิดวีบ อืม ช่องนิดวีบนะ คุณนิดกับคุณวีบอะเหนื่อยมาก ช่วงนั้นเหนื่อยมาก ยายแทบจะไม่ไปต่อ อุ้ยขอบคุณหลานสาวเก่งมาก เขาแค่เด็กป สี่นะทุกคน ทุกคนบอก อาจจะบอกว่า อุ้ยใครๆก็ทำได้ ใช่ สำหรับคนที่รู้ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้อย่างยายเนี่ย จบแค่ป สี่ ภาษาอังกฤษสักตัวหนึ่งก็ไม่รู้นะ อืม ยาย ยายทำช่องผ่านสมบูรณ์แบบภายในเจ็ดเดือน แล้วก็รวมขอพินด้วย ยาย ยาย เอ่อ เสร็จสมบูรณ์ปีใหม่พอดี ครบสมบูรณ์ปีใหม่พอดี แล้วยายขอพินกว่าจะได้ก็นู่นน่ะเดือนมีนา ขอสองรอบเพื่อนๆ ยายขอพินสองรอบ อันนี้น้ำยำนะทุกคน ก็จะมี อ่า พริก พริกขี้หนูสดคั่วนะ ปั่นกับ กระเทียมดอง แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะ ยายทำไม่เยอะ ยายทำลองเฉยๆ พริกขี้หนูจินดาแดงคั่ว ยายใส่ไป ห้าเม็ด ห้าเม็ด แล้วก็น้ำส้มสายชู เปรี้ยวตามใจชอบนะ แล้วก็ กระเทียมดอง เอาหัวมันครึ่งหัว แล้วก็น้ำอ่ะสี่ช้อนโต๊ะ ยายลองทำนะทุกคน แต่บอกเลยแล้วก็ชูรส แต่บอกเลยอร่อยมาก ยายก็จะใส่อันนี้ก่อน ความเผ็ดไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะทุกคน มันอยู่ในน้ำน้ำยำแล้วเนี่ย อยู่ในน้ำยำที่ยายปั่นแล้วเนี่ย อันนี้ยายลองทำนะทุกคน แต่ไม่น่าเชื่อว่าอร่อย ไม่ใช่ใช้พริกขี้หนูสดนะ ใช้พริกขี้หนูสดคั่ว คั่วก่อนเอามาบด แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดอง กระเทียม กระเทียมดองยายใช้ครึ่งหัว แต่หัวไม่ใหญ่หรอก เพราะว่ายายไม่กล้าใช้เยอะไง เดี๋ยวมันจะเหม็นเกิน แล้วก็ใส่หอมใหญ่ ใส่มะเขือเทศ ใส่แตงกวาลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ไม่รู้ว่าถ้ายายทำใหม่จะได้เหมือนเดิมป่ะ อืม อร่อย อร่อยมากมาย แต่ขาดเค็มนะทุกคน เดี๋ยวยายเอาเกลือ เอาน้ำปลาใส่หน่อย ไม่เอาน้ำปลาดีกว่า เอาเกลือดีกว่า เอาเกลือใส่ดีกว่า อืม เอาเกลือใส่ไป น้ำปลาเดี๋ยว กลัวมันจะ ไม่เข้ากันนะ เอาเกลือดีกว่า ตอน ตอนปั่น ปั่นน้ำยำอ่ะ ยายก็ใส่เกลือไปหน่อยนึง แต่ใส่หน่อยเดียว อืม อร่อย อร่อยทุกคน อันนี้แล้วก็นี่ก็มี กุนเชียงทอด หมูยอลวก แล้วก็ลูกชิ้นทอดนะ อืม ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันนะทุกคน กุนเชียงใครจะทอดแบบไหนทอดตามเราชอบเลย แต่ยาย ยายอะชอบกุนเชียงกรอบๆใช้มือเลยนะทุกคนบ้านๆ อื้อหือ อร่อยเวอร์วังอ่ะทุกคน เดี๋ยวยายเติมหวานหน่อยมันขาดหวานเพราะยาย เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหลังยายจะต้องปั่นน้ำตาลลงไปด้วย ตอนนี้เราเริ่มแล้วครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าได้ที่แล้วนะยายจะบอกสูตรเพื่อนๆนะ แต่นี่ก็อร่อยแล้วแต่ว่ายังต้องเติมนู่นเติมนี่ไงถ้าได้ที่แล้วมันไม่ต้องเติมไง อืมอร่อย แล้วยายก็ใส่ใบขึ้นช่ายนะ สมุนไพรล้วนๆเลยทุกคน ยำก็ยำอ่างนี้ สมุนไพรล้วนๆ เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกเชฟมาการันตีนะโอ้ยใส่อีกหน่อย ชอบอร่อยเผ็ดๆอร่อย อันนี้ยาย ยายเอาโหลที่ใช้ โหลน้ำสลัดนะเอามาใส่ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำส้มยายไม่อยากใส่พลาสติกนะ ไม่อยากใส่กล่องพลาสติก อืมอร่อยเวอร์วัง ยายก็ใช้จานใส่ผักนี่เลยนะเพื่อนๆ โอ้ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ มากินกับยายเลยทุกคน อร่อยเวอร์วัง มากินด้วยกันเลยเพื่อนๆ